สวัสดีครับทุกๆคนมาพบกันอีกแล้วกับกระผมนายหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับสำหรับในคลิปนี้นะก็จะพามาเปลี่ยนแนวกันดีกว่านะครับปกติเนี่ยจะทำคลิปเกี่ยวกับคนเขมรซะเป็นส่วนใหญ่นะแต่คลิปนี้ก็เปลี่ยนแนวมาฟังความคิดเห็นของคนลาวกันบ้างดีกว่านะครับเนื่องจากว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เลย มันมีสื่อของประเทศลาวนะครับได้มีการลงข่าวเอาไว้ว่าเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่แหละกระทรวงคมนาคมของประเทศลาว เขาได้มีการเปิดโครงการก่อสร้างทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 11 นะครับ สร้างจากสะพานน้ำอำเภอสังทองณเมืองเวียงจันทร์ ยาวไปจนถึงหมู่บ้านโคกเจ้าดออำเภอสารคามจังหวัดเวียงจันทร์เช่นเดียวกัน ซึ่งการก่อสร้างครั้งนี้นะครับมันจะมีระยะทางยาวประมาณสัก104 กิโลเมตรนะแต่ที่มันเป็นประเด็นก็คือการสร้างถนนเส้นนี้เนี่ยทางรัฐบาลลาวมีการกู้เงินจากรัฐบาลไทยนะครับจำนวนเงินสูงถึง 1,800 กว่าล้านนะครับใช่ครับเพื่อนๆฟังไม่ผิด 1,800 กว่าล้านเรียกได้ว่าใช้หนี้กันแบบยาวๆไป ซึ่งเขาก็ระบุเอาไว้ด้วยนะครับว่าเป็นหนี้ไทยเนี่ยรวมเวลาทั้งสิ้นประมาณสัก 25 ปีนะครับ โดยแบ่งเป็นเงินต้นประมาณสัก 7 ปีและนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการผ่อนคืนเป็นดอกเบี้ยนะครับ 1.25% ต่อปีเรียกได้ว่าดอกเบี้ยเนี่ยมหาโหดเลยนะ ซึ่งตอนนี้อย่างที่รู้กันนะครับรัฐบาลลาวเนี่ยช่วงหลังๆก็ค่อนข้างที่จะเดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะก่อนหน้านี้ก็มีการกู้เงินจากประเทศจีนทำอะไรหลายๆอย่างมาแล้วไม่ว่าจะเป็นการสร้างห้องน้ำสาธารณะที่ก็ต้องกู้เงินจากจีนนะครับรวมถึงเคยสร้างสะพานอะไรสักอย่างนี่แหละนะก็จำรายละเอียดไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่แต่จำได้ว่ากู้เงินจากจีนมานะครับ และล่าสุดก็กู้เงินจากพี่ไทยเรานี่แหละซึ่งถ้าหากเราจะถามว่าโอ้โหทำไมเงินมันได้สูงถึงระดับ 1,800 ล้านก็ต้องบอกว่างานก่อสร้างครั้งนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นงานก่อสร้างที่ ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับถนนเนี่ยเขาบอกว่าจะกว้างประมาณ10 เมตรแล้วก็ปูด้วยยางหนา5 เซน มี2ช่องจราจรนะครับรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง11 ตัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นถนนที่จะเอาไว้เป็นเส้นทางหลักของพวกเขาในหลังจากนี้นั่นแหละ อย่างไรก็ตามนะครับณปัจจุบันนี้ก็ได้มีการเปิดงานอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะใช้เวลาในการสร้างถนนเส้นนี้เนี่ย4 ปีนะครับ ซึ่งทางสื่อของประเทศลาวเนี่ยก็ได้มีการทำข่าวนี้เอาไว้อย่างใหญ่โตเลยนะแต่ประเทศไทยเนี่ยก็ไม่มีข่าวนี้แต่อย่างใดนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ทำข่าว ทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นของคนลาวกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มีการรายงานข่าวนี้ออกมาว่าจะต้องเป็นหนี้คนไทยเนี่ยยาวๆไป25 ปีพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าผมไม่เข้าใจทำไมถึงได้คิดทำเส้นทางนี้ขึ้นมาจริงๆยังมีเส้นทางอื่นๆที่ควรจะทำไม่ว่าจะเป็นเส้นทางสาย 18A ซึ่งเส้นทางนี้เชื่อมโยงกับอำเภอสนามชัยเป็นเส้นทางขาออกไปยังเวียดนามทำไมถึงไม่มีการซ่อมแซมเพื่ออำนวยความสะดวกในการพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในจังหวัด อย่าลืมว่าสิ่งสำคัญคือหนทางที่จะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในหลังจากนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอเคก็ไม่แปลกหรอกที่เราจะต้องกู้เงินจากต่างชาติแต่ทำไมในช่วงนี้เราถึงได้เห็นว่ามีแต่คนญี่ปุ่นกับคนไทยที่มีการช่วยเหลือเราทำไมไม่ค่อยเห็นทุนจากคนจีนเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายังไงก็ขอบคุณประเทศไทยไม่ว่าจะช่วยพวกเราแบบไหนยังไงก็ขอขอบคุณคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโอ้คนไทยช่างน่ารักอะไรแบบนี้พวกเขาช่วยเหลือเราสิ่งแรกก็คือเราควรที่จะติดป้ายรถว่าไม่ควรที่จะมีรถบรรทุกเกินน้ำหนักวิ่งควรใส่ใจกับคนที่ไม่เคารพกฎหมายหลักๆก็คือพวกรถบรรทุกหนักนั่นแหละพวกรถเชิงพาณิชย์ที่น้ำหนักเกินประชาชนเนี่ยสามารถถ่ายรูปแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ได้หรือเปล่าเราอยากจะมีส่วนร่วมในการปราบปรามครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้โหกู้ 1,800 ล้านติดหนี้ 25 ปีมันยาวนานเกินไปคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายืมเงินมาระดับนั้นหวังว่าเงินจะลงถนนหมดนะไม่เข้ากระเป๋าใคร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากู้เงินไทยมาแล้วก็สร้างถนนไม่ว่าถนนจะสวยมากแค่ไหนยังไงซะเดี๋ยวก็คงใช้ได้ไม่นานหรอกเพราะรถแถวนั้นบรรทุกกันที 40-50 ตันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าหากสร้างถนนเสร็จแล้วอย่าลืมแบนพวกรถ 22 ล้อด้วยไม่งั้นเดี๋ยวก็จะพังเหมือนเดิม หลักๆก็คอมเมนต์กันไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอยากจะบอกว่าตอนนี้คอมเมนต์มันไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าข่าวนี้มันเพิ่งถูกรายงานออกมาจากสื่อลาวนะแต่หลักๆเนี่ยเท่าที่นะพยายามหาข้อมูลคนลาวส่วนใหญ่เขาก็จะเห็นด้วยนะครับที่มีการกู้เงินจากไทยเนี่ยเพราะถนนเส้นนี้เนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยเกิดอุบัติเหตุดินถล่มอะไรมาแล้วนะครับและมันก็ทำให้พวกรถ10ล้ออะไรพวกนี้เนี่ยที่จะเดินทางไปส่งพวกสินค้าเดินทางไปไม่ได้นะครับทำให้ส่งผลกระทบถึงเศรษฐกิจของลาวด้วยนะครับก็เลยต้องมีการกู้เงินครั้งใหญ่ในการซ่อมแซมถนนเส้นนี้นี่แหละทีนี้เรามาหาความรู้ใส่หัวขมองกันหน่อยดีกว่านะครับมาดูซิว่าสถานการณ์หนี้ของประเทศลาวเนี่ยตอนนี้มันเป็นอย่างไรบ้าง โดยสถานการณ์ในประเทศลาวตอนนี้นะครับต้องบอกว่ากำลังเผชิญกับปัญหาหนี้สาธารณะ ในระดับขั้นวิกฤตที่เกิดขึ้นจากการกู้ยืมเงินจากประเทศจีนในปริมาณที่มากเกินไปซึ่งมีผลให้ลาวต้องหันหน้า หาวิธีในการชำระหนี้ในอนาคต โดยมีหนี้สาธารณะมากถึงร้อยละ122ของ GDP และก็เป็นประเทศที่มีหนี้สาธารณะสูงเป็นอันดับ 9 ของโลกตามข้อมูลล่าสุดจาก IMF เกือบครึ่งนะครับของหนี้ทั้งหมดเนี่ยก็มาจากจีนที่มีผลให้เกิดคำถามว่าลาวอาจตกเป็นกับดักหนี้ทางการทูตจากจีน หลังจากได้เงินสนับสนุนจากโครงการใหญ่ๆที่ถูกสนับสนุนโดยจีนเช่น โครงการรถไฟเชื่อมต่อระหว่างเมืองคุนหมิงของจีนกับเวียงจันทร์ของลาวซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 5,000 กว่าล้านดอลลาร์แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งใน Belt and Road Interactive ของจีน นอกจากโครงการรถไฟแล้วลาวเนี่ยยังมีการกู้เงินจากจีนสำหรับโครงการสร้างทางหลวงและเขื่อนไฟฟ้าโดยมีสัดส่วนการลงทุนของจีนอยู่ที่ประมาณสัก 80% ของมูลค่าโครงการ ทำให้เงินทุนสำรองระหว่างประเทศของลาวต้องถูกใช้ในการชำระหนี้ที่ติดค้างกับจีน แถมแค่นั้นยังไม่พอสถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่ยังคงไม่คงที่ทำให้ลาวเนี่ยต้องเจอกับวิกฤตเงินเฟ้อราคาสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้นและค่าเงินกีบของลาวก็ยิ่งมีค่าต่ำที่สุดในรอบ 20 ปีทำให้ลาวต้องเผชิญกับสภาวะวิกฤตหนี้ที่มูลค่าหนี้เนี่ยรวมๆสูงถึง 1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐโอ้ my god ทั้งนี้นักวิเคราะห์ต่างประเทศกล่าวถึงความเสี่ยงที่ลาวจะต้องเผชิญหน้ากับภาวะเศรษฐกิจล่มสลายและเร่งการลดหนี้สินกับจีนเพื่อที่จะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมั่นคง อีกทั้งยังมีปัญหาในการบริหารจัดการโครงการอุตสาหกรรมพลังงานที่มีการลงทุนจากต่างประเทศเช่นโครงการเขื่อนไฟฟ้าที่มีการลงทุนจากบริษัทจีนอีกแล้ว ซึ่งเมื่อบริษัทมีหนี้สูญหายลาวก็ต้องรับผิดชอบให้สัมปทานกับบริษัทเพื่อรักษาและควบคุมในโครงการ สถานการณ์นี้ทำให้ผู้คนในลาวรู้สึกสิ้นหวังโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มองเห็นอนาคตของตนในประเทศที่ไม่มั่นคง และกำลังพิจารณาในการย้ายไปทำงานในต่างแดนเพิ่มมากขึ้นในขณะที่กลุ่มคนสูงวัยก็คงจะต้องพึ่งพาเงินเลี้ยงชีพในแบบวันต่อวัน ก็เอาความรู้ใส่หัวสมองกันไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะในตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจเราก็ถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤตเลยนะครับสงสัยว่าในตอนนี้เนี่ยจะไม่สามารถกู้เงินจากประเทศจีนได้แล้วละมั้งถึงได้มากู้เงินจากพี่ไทยเรานี่นะครับก็น่าจะประมาณนี้ ผ่านกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในหัวงอกในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะใครกดแล้วก็กราบขอบพระแคมากและสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาแล้วขอลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ